สบายดีจ้าพี่น้องปองปายเบิดทุกผู้ทุกคนจ้ะพี่น้องจ้าทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องจ้ะมื้อนี้มากินตำหมักถั่วจ้ะพี่น้องตำหมักถั่วแล้วก็ย่างปลาแห้งปลาแห้งเนาะก็สิมีปลาเค็งเนาะปลาคอน้อยปลาอิหยังนี่แหละอันญาติเพิ่นเอามาแต่บ้านเนาะเพิ่นกลับบ้านบางช่วงปีใหม่เนาะเพิ่นก็เอามาปลาขอนเนาะจ้ะพี่น้องอ่าญาติเพิ่นก็สิตากแดดไว้นะจ๊ะพี่น้องบ้านอ่อนเอิ้นปลาไปแห้งเนาะนี่จ้ะปลาแห้งกรอบเรื่องงามดีเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะมีทั้งปลาเข็งปลาคอปลาลูกเนาะแต่ว่ามื้อนี้อ่อนย่างปลานี่จักว่าสิปลาอิหยังจ้ะพี่น้องปลาคอแห้งกะแกงใส่ผักแล้วมื้อมื้อวานนี่จ้ะพี่น้องแล้วก็สิมีอ่าส้มปลานำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะส้มปลาเนาะแล้วก็สิมีอ่าเนื้อแดดเดียวเนาะจ้ะมีอย่างน้อยๆจ้ะพี่น้องมีแจ่วปลาร้าสับนำจ้ะพี่น้องแจ่วปลาร้าสับจ้ะแล้วก็ข้าวเหนียวเนาะจ้ะมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ยลูกชายตื่นแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะอ่าช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะอ่อนก็กำลังหายไข้ได้สองมื้อจ้ะพี่น้องไข้ไข้สองมื้อแล้วดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะแม่หายลูกโตจ้ะพี่น้องจ้ะย่านอากาศเปลี่ยนเนาะจ้ะพี่น้องนี่จ้ะมาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะดูแลสุขภาพกันดีเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะกินข้าวบ่ค่อยแซ่บเนาะเพื่อนคนไหนที่อ่อนยังไปบ่ทั่วถึงก็ขออภัยหลายๆเลยจ้ะพี่น้องช่วงนี้ก็ยุ่งยากแน่ปลาแห้งกรอบๆบ่มีผักเลยจ้ะพี่น้องตำตัวกับใส่พริกสามหน่วยเลยจ้ะพี่น้องใส่พริกสามเม็ดส้มปลาแจ่วปลาร้าสับ ปลาขอน ยำปลาขอนเนาะ หามาแล้วก็ แผ่แบบนี้ตากแดดจ้ะพี่น้อง บ้านอ่อนเอิ้นปลาแห้ง เนื้อแดดเดียว อันนี้ญาติก็เอามาให้กัน อืมข้าวติดมือ ข้าวเหนียวติดมือ มีปลาคอ ตากแห้งคือกัน อ่อนแกงใส่ อัน แกงใส่ผักชีลาวว่า ใส่ผัก กาดหลอก ใส่ต้นหอม อากาศเปลี่ยนเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดให้เราบ่สบาย นี่ก็ยังบ่ทันหายขาดไปแล้วเป็นแบบซุ่มๆซุ่มๆลูกชายเป็นต่อ น้องพอด ตัวร้อน ตำถั่วแซ่บๆแหนมปลา บ่จำกันเลย เผ็ด แจ่วปลาร้าสับ ปากยังบ่ทันดีปานใด มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ขออภัยเสียงรบกวนเนาะ เป็นหวัดพร้อม สำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณพี่ๆน้องที่มาให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ออนก็ขอบคุณ พี่ๆน้องๆที่มาเบิ่งคลิปให้เด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็มาช่วยลั่นเนาะมาช่วยเบิ่งคลิปให้ออนขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องที่ เพิ่นอันอยากช่วยเหลือออนเนาะจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า